สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะ พบกับนุชนะคะ ช่องนุชนาถบอนสีนะคะ วันนี้นะคะตรงกับวันจันทร์ที่ 24 นะคะ ตุลาคมนะคะท่านผู้ชม วันนี้นะคะนุชก็มีบอนสีสวยๆนะคะ มาแบ่งปันท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวนุชจะแจ้งเบอร์โทรนะคะท่านผู้ชมจ๋าเบอร์โทร 0875279734 นะคะท่านผู้ชม โทรนะคะ โทรหรือ add ไลน์นะคะ สแกน QR code ทางด้านล่างนี้มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวแจ้งรอบส่งให้นะคะท่านผู้ชมรอบส่งนะคะ สั่งภายในวันนี้นะคะ นุชส่งของให้วันพรุ่งนี้นะคะท่านผู้ชมไปรษณีย์เปิดวันพรุ่งนี้นะคะ นุชจัดส่งให้เป็นวันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าวันนี้เนาะนุชมีอะไรมาแบ่งปันท่านผู้ชมบ้างนะคะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้จะเป็น9ทับนะคะท่านผู้ชม9ทับจะมีเหลือแค่กระถางเดียวนะคะ 1,300 นะคะ9ทับ 1,300 บาทนะคะ ต่อมาทางด้านนี้นะคะท่านผู้ชมทางด้านนี้จะเป็นกระบี่นายร้อยนะคะ กระบี่นายร้อยนะคะ ด่างสวยๆแบบนี้เลย นุชให้ที่700นะคะ มี2กระถางนะคะ กระบี่นายร้อยนะคะ700 บาทนะคะ ต่อมาทางด้านนี้นะคะ ทางด้านนี้นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ชื่อเศรษฐีพันล้านนะคะท่านผู้ชม เศรษฐีพันล้านนะคะ นี่หลอดใหม่ออกมานะคะ ด่างเหลืองสวยมากๆเลยนะคะแม่ไอ้นุชให้ที่800 บาทนะคะ นุชให้ที่800 บาทนะคะท่านผู้ชม เศรษฐีพันล้าน800นะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ มาทางด้านนี้นะคะ จะเป็นเมืองเกาะเกร็ดนะคะ ต้นนี้จะเป็นด่างเหลืองนะคะ ด่างเหลืองทั้งใบแบบนี้เลยนะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นด่างเหลืองฮาร์ฟแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เมืองเกาะเกร็ดไซส์นี้นะคะ นุชให้ที่800นะคะท่านผู้ชม มีแบ่ง3กระถางนะคะ กระถางนี้ก็ติดด่างเหลืองเหมือนกันนะคะ800 บาทนะคะ เมืองเกาะเกร็ดนะคะท่านผู้ชม นับจากข้างในนะคะ1 2นะคะ แล้วก็3นะคะ ต่อมาทางด้านนี้พรเจ้าสัวด่างเหลืองนะคะต้นนี้พรเจ้าสัวด่างเหลืองนะคะ อันนี้นุชให้ที่500นะคะ พรเจ้าสัว500มีแค่กระถางเดียวนะคะ ต่อมายอดมงกุฎนะคะ ยอดมงกุฎด่างเหลืองเช่นกันนุชให้ที่400 บาทนะคะ นี่นะ มีต้นเดียวนะคะ ต่อมาที่เจ้าปอแก้วนะคะ เจ้าปอแก้วทางด้านนี้นะคะ ไซส์นี้นุชให้ที่700 บาทนะคะ เจ้าปอแก้วนะคะท่านผู้ชมใบกลมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ700 บาทนะคะ ต่อมาทางด้านนี้นะคะ ทางด้านนี้จะเป็นศิลาหุ้มทองด่างเหลืองเนาะ นี่นะคะศิลาหุ้มทองด่างนะคะท่านผู้ชม ศิลาหุ้มทองด่างตรงนี้นะคะนุชก็ให้ที่700เช่นกันนะคะท่านผู้ชมนี่นะ เป็นด่างแบบนี้เลยนะคะศิลาหุ้มทอง700นะคะ มาทางด้านนี้นะคะทางด้านนี้จะเป็นดารานพรัตน์นะคะท่านผู้ชมดารานพรัตน์นะคะอันนี้จะเป็นดารานพรัตน์ป้ายเขียวนะคะท่านผู้ชมจ๋าดารานพรัตน์ป้ายเขียวนะคะ ฟอร์มนี้ไม่ใหญ่นะคะเป็นฟอร์มที่ไม่ใหญ่นะคะท่านผู้ชมนุชให้ที่ 1,000 บาทนะคะวันนี้มีในราคา 1,000 มี2กระถางนะคะ สำหรับดารานพรัตน์อันนี้ต้นที่1จะเป็นแบบว่าป้ายเขียวนะคะท่านผู้ชม มีต้นที่2จะเป็นป้ายขาวนะคะ 1,000 บาทนะคะ ดารานพรัตน์นะคะ ต่อมาทางด้านนี้นะคะทางด้านนี้เจ้าลิงน้อยนะคะเจ้าลิงน้อยไซส์นี้นะคะนุชให้ที่ 2,000 นะคะท่านผู้ชม ไซส์นี้จะเป็นไซส์เล็กกว่าทุกรอบนะคะไซส์นี้นุชให้อยู่ที่ 2,000 บาทนะคะมี2กระถางนะคะเจ้าลิงน้อยนะคะด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะป้ายสีสวยนะคะสีเขียวมาแบบนี้เนาะ นี่นะคะป้ายเขียวสวยมากๆเลยนะคะ 2,000 บาทนะคะไซส์นี้นะคะเจ้าลิงน้อยนะคะ หนุมานประสานกายนะคะท่านผู้ชม ต่อมาทางด้านนี้นะคะเจ้าลิงน้อยตัวเล็กๆแบบนี้นะคะนุชให้ที่ 1,000 บาทนะใครงบน้อยนะคะนุชให้ที่ 1,000 นะคะสำหรับเจ้าลิงน้อยต้นนี้นะคะ 1,000 บาทนะคะ ต่อมาทางด้านนี้นะคะทางด้านนี้จะเป็นเทพสายลุงนะคะท่านผู้ชมเทพสายลุงนะคะต้นนี้นุชให้ที่900 บาทนะคะนี่นะกระถางนี้ให้ที่900นะคะเทพสายลุงนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะจะเป็นเทพสายลุงด่างแบบนี้เลยนะคะนี่ด่างฮาร์ปแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมต้นนี้นะคะนุชให้ที่ 1,200 นะคะนี่นะ สวยมากๆเลยนะคะเทพสายลุงอันนี้แบบด่างขาวฮาร์ปมาเลยนะคะมีต้นเดียวนะคะด่างแบบนี้ 1,200 นะคะ ต่อไปทางด้านนี้เทพเทวฤทธิ์นะคะท่านผู้ชมเทพเทวฤทธิ์นุชให้ที่400 บาทนะคะเทพเทวฤทธิ์นะคะมี2กระถางนะคะ แล้วมาทางด้านนี้นะคะทางด้านนี้เพชรบ้านปทุม นี่นะคะรอบนี้ได้มาแค่2กระถางนะคะ600 บาทนะคะเพชรบ้านปทุมนะคะ ต่อมามาดูทางด้านนี้นะคะทางด้านนี้จะเป็น มณีล้อมเพชรนะคะท่านผู้ชมมณีล้อมเพชรติดด่างนะคะอันนี้เนาะ วันนี้มีมาแบ่งแค่ต้นเดียวนะคะท่านผู้ชมจ๋าจะเป็นมณีล้อมเพชรด่างแล้วเนาะนี่นะคะติดด่างมาแบบนี้นะคะ มีแค่กระถางเดียวนะใครไวใครได้นะคะนุชให้ที่ 1,500 นะคะนี่นะ 1,500 บาทนะคะท่านผู้ชมมณีล้อมเพชรนะคะ ส่วนอีกต้นหนึ่งเนาะจะเป็นต้นใหญ่นะคะท่านผู้ชม อีกต้นหนึ่งจะเป็นต้นใหญ่แบบนี้เลยนะคะนี่นะคะ ต้นนี้นะคะต้นนี้นุชก็ให้ 1,500 นะคะ ท่านผู้ชมดูหลอดใหม่นะคะนี่หลอดใหม่เนาะ นี่นะใครอยากได้ต้นใหญ่นะคะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะนี่นะ 1,500 นะคะมณีล้อมเพชรนะคะต้นใหญ่ 1,500 นะคะ ต่อมาทางด้านนี้นะคะ มีคนเรียกร้องนะคะ อยากได้ชายชนแบบฟอร์มกอนุชหาให้หน่อยได้ไหม ลายคลิปนี้นะคะ คลิปนี้นุชก็หามาให้ได้แค่2กระถางนะคะ กระถางละ400นะคะ จะมี2ต้นในกระถางนะคะ นี่นะ ฟอร์มนี้จะเป็นฟอร์มใหญ่กว่ารอบที่แล้วนะคะ ท่านผู้ชมเอาไปเปลี่ยนกระถางได้เลยเนาะนี่นะ400บาทนะคะ ต้นที่1นะคะ อันนี้400ต้นที่2นะคะ จะเป็นฟอร์มกอ2ต้นในกระถางนะคะท่านผู้ชม ต่อมาทางด้านนี้นะคะ ทางด้านนี้จะเป็นนพเก้านะคะ นพเก้าด่างเหลืองด่างขาวแบบนี้นะคะท่านผู้ชมนุชให้ที่400บาทนะคะ นี่นะนพเก้านะคะ400บาทนะใครอยากได้ต้นไหนนะคะ นับจากใน1นะคะ2นะคะ แล้วก็3นะคะ400บาทนะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ มาอีกแล้วนะคะ เจ้าสาวสวยๆนะคะท่านผู้ชม เจ้าสาวป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นุชให้ที่กระถางละ800นะคะ เจ้าสาวนะคะ นับจากข้างในนะคะ1 2นะคะ แล้วก็3นะคะ800บาทนะคะ เจ้าสาวนะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ องค์หญิงทอฝันนะคะ องค์หญิงทอฝันวันนี้มีมา2นะคะท่านผู้ชม ให้ที่600บาทนะคะ องค์หญิงทอฝันนะคะ เป็นตัวที่ขายดีมากๆนะคะ มารอบไหนก็หมดเนาะองค์หญิงทอฝันนะคะ600บาทนะคะ ต่อมาทางด้านนี้นะคะ ทางด้านนี้จะเป็นธาตุบางแก้วนะคะธาตุบางแก้วนะคะ หน้าชมพูสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะนี่ต้นที่1นะคะ ต้นที่2นะคะ ต้นที่3นะนุชแบ่งให้ที่400บาทนะคะ วันนี้ให้ต้นละ400บาทนะคะ นี่นะธาตุบางแก้วสวยๆเลยนะคะท่านผู้ชม ต่อมาทางด้านนี้นะคะ นางรากสดเทวีนะคะท่านผู้ชม นางรากสดเทวีให้ที่500บาทนะคะ นับข้างในเหมือนเดิมนะคะ1 2 3นะคะ500บาทนะคะ นางรากสดเนาะ ต่อมาทางด้านนี้นะคะ จะเป็นมณีล้อมเพชรแผงนะคะท่านผู้ชมมณีล้อมเพชรแผงนะคะ นี่นะดูใบใหม่ยังไม่กลางนะคะ เหมือนจะติดแดงมาด้วยนะคะท่านผู้ชมจ๋าต้นนี้นะคะนุชให้ที่600บาทนะคะมณีล้อมเพชรแผงนะคะ600บาทนะคะ ต้นนี้เนาะใครอยากได้เอาไปเลย ต้นนี้นะคะ ต้นนี้นุชให้ที่500บาทนะคะท่านผู้ชมต้นนี้500บาทนะติดแดงที่หูมาแบบนี้นะคะ นี่นะต้นนี้ติดแดงตรงหูมาแบบนี้นะคะ ต้นนี้ให้ที่500นะคะ มณีล้อมเพชรแผงเนาะต่อมาทางด้านนี้นะคะ ทางด้านนี้จะเป็น พรหมพิมานนะคะพรหมพิมานนุชให้ที่400บาทนะคะพรหมพิมาน400นะคะ นี่นะสวยๆเลยนะคะ ต่อมารัศมีเงินนะคะท่านผู้ชมรัศมีเงินป้ายสวยๆนะคะนุชเคยให้ดูแม่พันธุ์ไปแล้วเนาะรัศมีเงินก็400บาทนะคะให้มี2กระถางเนาะ ต่อมาทางด้านนี้นะคะท่านผู้ชมหมอสีน้อยนะคะหมอสีน้อยใบกลมๆแบบนี้นะคะ ให้ที่300 บาทนะคะหมอสีน้อยนะจ๊ะ แล้วก็เป็นเมืองใหม่นะคะเมืองใหม่ไซส์ใหญ่แบบนี้นะคะนุชให้ที่300เช่นกันนะคะมาใหม่เนาะ รอบที่แล้วหมดไปแล้วนะคะรอบนี้ให้ที่300 บาทเช่นกันนะคะเมืองใหม่นะคะ ต่อมาทางด้านนี้สองฝั่งโขงค่ะท่านผู้ชมสองฝั่งโขงนะคะนุชก็ให้ที่300 บาทเช่นกันนะคะนี่นะ สองฝั่งโขงนะคะจะมีสองกระถางนะคะนี่กระถางที่1นะคะนี่กระถางที่2นะคะ300 บาทเนาะขอโทษด้วยนะคะต่อมาทางด้านนี้นะคะทางด้านนี้จะเป็นขุมทองนะคะขุมทองให้ที่400 บาทนะคะต้นใหญ่แล้วนะคะนี่นะขุมทองนะคะต้นที่1นะคะ ต้นที่2นะคะ400 บาทนะคะขุมทอง ต่อมาทางด้านนี้นะคะท่านผู้ชมจ๋าจะเป็นนางรากสดเทวีแบบไม่ป้ายเนาะนางรากสดเทวีแบบไม่ป้ายนุชให้ที่200 บาทนะคะนี่นะ200 บาทนะคะ ต่อมามานะเมืองนนท์ที่ไม่ด่างบ้างนะคะ นะเมืองนนท์ที่ไม่ด่างนะคะแต่ตรงนี้เขาก็ติดมานิดนึงเนาะนุชให้ที่200นะคะใครไวใครได้นะคะท่านผู้ชมใครโทรมาก่อนเลือกไปก่อนเลยนะคะนะเมืองนนท์นะคะผ่ามาจากนะเมืองนนท์แต่เขาไม่ด่างนะคะนี่ก็มีติดมานิดนึงเนาะ นุชให้ที่200 บาทนะคะนับจากข้างใน1นะคะ2 3นะคะนี่นะ200 บาทนะคะ ต่อมาทางด้านนี้นะคะศิลาหุ้มทองนุชก็ให้ที่200นะคะ นี่นะคะศิลาหุ้มทองไซส์ใหญ่ๆเลย200 บาทนะคะนี่นะสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูทางนี้กันเนาะว่ามีอะไรอีกเนาะ ทางด้านนี้นะคะท่านผู้ชมจ๋าทางด้านนี้จะเป็นเพชรเมืองนนท์ เพชรเมืองนนท์ต้นนี้นะคะเป็นไม้แยกหน่อนะคะสวยๆเลยนะคะดูใบใหม่สวยมากๆนะคะ อยู่ในกระถาง5 นิ้วแล้วนะคะท่านผู้ชมเป็นไม้แยกหน่อนะคะ เพชรเมืองนนท์นะคะนุชให้ที่900 บาทนะคะ ใบใหม่สวยมากๆเลยนะคะ900นะคะเพชรเมืองนนท์นะคะ ต่อไปต้นนี้จะเป็นเศรษฐีหมื่นล้านนะคะท่านผู้ชมเศรษฐีหมื่นล้านเนาะ นี่นะใบใหม่ออกมาเหลืองแบบนี้เลยนะคะเศรษฐีหมื่นล้านนะคะ นุชให้ที่700 บาทนะคะต้นนี้700นะคะ เศรษฐีหมื่นล้านต่อมาลูกไม้อาจารย์ปอนะคะยังหลงเหลืออีกหนึ่งกระถางนะคะท่านผู้ชม นี่นะนุชให้ที่400เหมือนเดิมนะคะนี่นะหลอดใหม่ติดด่างเหลืองมาแบบนี้เลยนะคะ ลูกไม้ด่างอาจารย์ปอนะคะ400นะคะมีแค่กระถางเดียวนะคะท่านผู้ชมจ๋า ต่อมาทางด้านนี้ศิลาหุ้มทองนะคะ ไซส์กระถาง 6 นิ้วนะคะ เป็นศิลาหุ้มทองด่างเหลืองแบบนี้นะคะท่านผู้ชม ด่างเหลืองแบบนี้เลย ใครจะเอาไปทำแม่พันธุ์นะคะ นี่นะ ติดด่างเหลืองมาแบบนี้เลยนะคะ นุชให้ที่ 900 นะคะท่านผู้ชมมีกระถางเดียวนะคะ นุชให้ที่ 900 บาทนะคะ ต่อไปทางด้านนี้เทพอักษรามีกระถางเดียวนะคะ กระถางนี้นุชให้ที่ 350 บาทละกันนะ มีกระถางเดียวเนาะ350 นะคะท่านผู้ชม นี่นะคะใครอยากได้ต้นอะไรนะคะ แคปรูปนะคะ ส่งไลน์หรือโทรเข้ามาถามได้เลยนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ วันนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ นุชพาไปดูแม่พันธุ์นะคะท่านผู้ชม วันนี้พาไปดูแม่พันธุ์นาลีบูรพานะคะ ตรงนี้เนาะ ตรงนี้จะเป็นนาลีบูรพานะคะ รัศมีเงินนะคะท่านผู้ชมจ๋า แล้วก็ทางนี้จะเป็นองค์หญิงทอฝันนะคะ นี่นะ องค์หญิงทอฝันตอนโตเป็นแบบนี้เลยนะคะ ท่านผู้ชมจ๋าค่ะท่านผู้ชมถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กับช่องนุชนาธด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ในการลงคลิปครั้งต่อๆไปนะคะ นุชแจ้งรอบส่งนะคะท่านผู้ชมสั่งมาวันภายในวันนี้นะคะ รอบส่งนะคะ นุชส่งหักของให้วันพรุ่งนี้นะคะท่านผู้ชมจ๋าส่งของให้วันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะนุชต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ไปกับบอนสีองค์หญิงทอฝันสวยๆนะคะท่านผู้ชม ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ